สวัสดีและทักทายแฟนคลับทุกท่านที่รับชมทั้งประเทศไทยค่ะ ช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทเนาะทักทายคลิปนี้เป็นการขายผ้าไหมที่เป็นผ้าถุงสำเร็จแต่ว่าเป็นเศษไหมและมาเย็บต่อกันนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมมีบางท่านสนใจก็เลยนำมาโพสต์ในวันธรรมดา เพราะว่าแม่ค้าปกติเขาจะขายอยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์วันธรรมดาเขาจะอยู่ที่ร้านก็เลยมาโพสต์นะคะ ใครสนใจผืนนี้ขายราคาที่ตลาดนัดเลยนะคะ 1,500 บาท ค่าขนส่งต่างหากนะคะ ค่าขนส่งก็นี่ค่ะ จะใส่กล่องไปนะคะ ค่าขนส่งก็ขอ 70 บาทนะคะ นี่คือเป็นผ้าไหมนะคะ แล้วก็ไม่ได้อัดกาวนะคะ นี่นะคะ บางท่านชอบแบบนี้เพราะว่า free size นะคะ ทางร้านอนุญาตให้ถ่ายทำนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือตัวที่1ค่ะ ตัวที่1นะ ใครสนใจนะคะ นี่คือตัวที่1นะ นี่ตัวที่1นี่เรามาเจอตัวที่2ค่ะ ตัวที่2นะคะ ก็เอวนะคะ คือเป็นเอวจ้ำใส่ได้ทุกคนนะคะ นี่เป็นตัวที่2นะคะ ราคา 1,500 บาท ค่าขนส่งนะคะ จะใส่กล่องไปนะคะ อยู่ที่70 บาทนะคะ นี่ให้ชมด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือไม่ได้อัดกาวค่ะ แต่ว่าหนานะคะ หนา แบบนี้นะคะสำหรับตัวที่2สนใจก็ทักมานะคะ 0812571709 แล้วมาชมตัวที่3ค่ะ นี่ตัวที่3นะคะ ให้คุณผู้ชมที่บางท่านบอกว่าสนใจแบบนี้นะคะ ก็เลยมาถ่ายทำให้ดูเนาะศักราชใหม่นะคะ วันที่ 4 มกราคม 2565 เป็นตัวที่3ค่ะ นี่คือเบอร์3นะคะ ราคาเท่ากันค่ะ 1,500 บาทนะคะ ขายเท่าที่ตลาดนัดนะคะ อันนี้คือให้คุณผู้ชมที่เดินทางมาไม่ได้นะคะ หลายลายรวมกันเลยนะคะ นี่ให้ชมนะคะ นี่คือลายสมอ นี่เป็นผ้าไหมทุกผืนนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ เพราะฉะนั้นเบอร์3เบอร์นี้ค่ะ เบอร์3นี้จะเป็นเบอร์2ค่ะ เบอร์2เบอร์2อันนี้จะเป็นเบอร์1นะคะ สนใจทักมา 0812571709 ค่ะ 0812571709 แบบนี้นะคะไกด์แพทรออยู่นะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมาเลยตามเบอร์ที่บอกนี้เลยนะคะ ให้ดูวนๆนะคะ ให้เปรียบเทียบเบอร์1นี่นะคะ ให้ดูค่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นเบอร์2เป็นเบอร์3นะคะ ทักมาได้นะจ๊ะ 081-2571709 ค่ะ